Basic Ketogenic Diet หรือการทานอาหาร ketogenic แบบพื้นฐานครับแบบเริ่มต้นและก็ง่ายๆครับ สวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง Basic Ketogenic Diet หรือการทานอาหาร ketogenic แบบพื้นฐานครับแบบเริ่มต้นและก็ง่ายๆครับผมว่าน่าจะมีหลายคนสงสัยคำว่า Ketogenic Diet คืออะไรแล้วก็คงเคยได้ฟังกันมามากว่าเฮ้ยมันยากมันอย่างงุ้นมันอย่างนี้ครับวันนี้ครับจะมาอธิบายให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันดีแค่ไหนและมันยากจริงอย่างที่คนอื่นเขาพูดหรือเปล่าครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ สำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่3นาทีสุดท้ายครับผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนท่านที่มีเวลาเราไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเรื่องของ ketogenic นะครับหรือการทาน ketogenic เนี่ยผมว่า ในประเทศไทยอาจจะเริ่มแพร่หลายกันมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าเมืองนอกเนี่ยเขาฮิตฮอตฮิตกันมานานแบบเป็น10ปีแล้วนะครับแล้วก็ ทำให้สุขภาพคนเนี่ยดีขึ้นมากไม่ว่าจะเป็นไขมันความดันโลหิตสูงหรือว่าโรคกรดไหลย้อนนะครับโรคหัวใจอะไรต่างๆเนี่ยลดความเสี่ยงลงมากนะครับเพียงแค่เปลี่ยนการทานอาหารให้ถูกต้องเท่านั้นเองครับ คราวนี้เนี่ยมีคำเรียกอีกคำหนึ่งเลยนะครับสำหรับ ketogenic เนี่ยก็คือ Life Change Diet ครับคืออาหารที่เปลี่ยนชีวิตครับเปลี่ยนยังไงบ้าง 1. Belly fat หรือว่าพุงของท่านจะลดลงอย่างชัดเจนข้อ2นะครับ blood pressure หรือความดันของท่านก็จะดีขึ้นข้อ3 คอเลสเตอรอลในร่างกายของท่านก็จะลดลงนะครับข้อที่4นะครับสมองของท่าน brain health จะสุดยอดนะฮะจะแบบเขาเรียกมี clarity มีโฟกัสดีขึ้นแบบมากๆนะครับข้อ5อารมณ์ท่านจะดีขึ้นไม่หงุดหงิดง่ายไม่เหวี่ยงวีนแม้มีประจำเดือนข้อ6ครับท่านจะไม่หิวบ่อยนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าคุมน้ำหนักได้ง่ายมากไม่ทุกข์ทรมานข้อ7ครับท่านจะมีแรงออกกำลังกายได้ยาวนานขึ้นนั่นเองครับเป็นไงครับแค่เปลี่ยนแค่อาหารนี่เนาะมันฟังดูเวอร์นะไปดูกันว่าเพราะอะไรครับก็ต้องบอกว่า Ketogenic Diet คือการเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงานนะครับเรียกภาวะนี้ว่าภาวะคีโตซิสนั่นเองภาวะคีโตซิสเกิดจากที่ร่างกายเผาไขมันที่สะสมในร่างกายของเรามาเป็นคีโตนนะฮะตัวคีโตนเนี่ยเอามาเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะสมองทำให้สมองเรา bright มากๆครับและยังไม่พอครับมันยังทำให้เราผอมแล้วก็หุ่นดีด้วยอีกต่างหากครับในร่างกายของเราเนี่ยนะครับมีระบบเผาผลาญอยู่2อย่างใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็คือระบบเผาผลาญน้ำตาลนะครับและระบบเผาผลาญไขมันนะครับแต่ร่างกายของเราใช้ระบบเผาผลาญได้แค่ทีละ1อย่างเท่านั้นครับ ว่าจะใช้ไขมันหรือจะใช้น้ำตาลครับ คนส่วนใหญ่นะครับ คนส่วนใหญ่เลยในโลกใบนี้นะครับ มากกว่า 90% ใช้น้ำตาลเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเขาทานน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตเยอะนั่นเอง ร่างกายก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำตาล เป็นพลังงานนะครับ แต่ปัญหาคือน้ำตาลเนี่ยเวลาเป็นพลังงานเวลาเผาผลาญแล้วเนี่ยมันจะมีสิ่งสกปรกเหลืออยู่ คือพลังงานไม่ค่อยสะอาดนั่นเองครับ จะทำให้เราเกิดโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผิวหนังเหี่ยวย่นแก่เร็วเซลล์ตายโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ต่างจากพลังงานจาก fat นะครับ ซึ่ง fat เนี่ยเปรียบกับพลังงานสะอาดนะครับ เหมือนว่า เป็นพลังงานที่เป็นพลังงานยุคใหม่อ่ะมีความสะอาด มีความรักธรรมชาติ ไม่เหลือสิ่งตกค้าง ทำให้ร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เซลล์ต่างๆ เจริญเติบโตดีนะครับ ชะลอวัยได้ โรคต่างๆ ลดลงนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีถ้าเราเปลี่ยนร่างกายมาเป็น fat burning ต้องบอกงี้ฮะว่าเมื่อเราร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ย ความผอมและความหุ่นดีจะตามมา นี่คือประเด็นสำคัญของ Healthy Ketogenic Diet นั่นเองครับ คำว่า healthy ketogenic diet เนี่ยก็คือ ketogenic diet ที่ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นนะครับ get healthy นะครับ then weight loss หมายความว่าเราจะมีสุขภาพที่ดีก่อน แล้วเดี๋ยวน้ำหนักลดจะตามมาครับ คือเราจะไม่ใช่แค่น้ำหนักลดอย่างเดียว ท่านจะเห็นว่าการลดความอ้วนในปัจจุบันเนี่ยจะมีทั้งการกินยา กินยาขับปัสสาวะ กินยาถ่าย กินยานู่นยานี่ เสร็จแล้วมีอาหารเสริมบ้าง โอ้โห ต้องทานไปตลอดชีวิต ปีนึงเป็นแสนนะฮะ ท่านจะจ่ายเงินอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเหรอ ผมว่ามันก็ไม่ถูกต้องนะ ใช่ไหมฮะ การลดความอ้วนโดยใช้ยา ท่านเลิกกินก็กลับมาอ้วนอีก อย่างนี้ไม่ดีใช่ไหม สุขภาพแย่ใช่ไหม ดูซูบเสี่ยวใช่ไหม แต่ ketogenic diet ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ เขาจะ get healthy ก่อน คือเมื่อท่านทาน ketogenic diet ท่านจะมีสุขภาพดี และหลังจากนั้นท่านจะน้ำหนักลด แล้วท่านจะดูดีไปตลอดชีวิตนั่นเองครับ ก็ต้องบอกงี้ฮะว่าการทำ ketogenic diet เนี่ยถือว่าสุดยอดแล้ว แต่ถ้าเราเพิ่มอีกสิ่งหนึ่งเข้าไปนะ จะเขาเรียกว่าโคตรสุดยอด นั่นคือการทำ intermittent fasting นั่นเองครับ การทำ intermittent fasting เนี่ยจะทำให้ ketogenic diet ของท่านเนี่ยมีพลังเพิ่มขึ้น 10 เท่า คือมีผลเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบสุดยอดเลย เอาไปเลยคูณ 10 10 เท่านะครับ และก็คำว่า intermittent fasting เนี่ยไม่ใช่เป็นการที่จะไปลดอาหารไปหยุดอาหารนะครับ มันคือการเปลี่ยน pattern การกิน เปลี่ยน pattern การกิน หมายความว่าอะไร หมายความว่าปกติเนี่ย ท่านจะกินไปเรื่อยเลยทั้งวัน สมมุติว่าท่านกินวันหนึ่ง 3,000 แคลอรี่นะครับ ท่านจะกินวันนิดนึง อันนั้นนิดนึง อันนี้นิดนึง ผสมผสมกันทั้งวันนะฮะ คือกิน 24 ชั่วโมงอ่ะ แต่ถ้าเป็น intermittent fasting เนี่ย เราจะมีช่วงหยุดทาน และก็ช่วงที่ไม่ทานนะครับ ช่วงหยุดทานแล้วก็ช่วงที่ทาน ช่วงที่ท่านหยุดทานเนี่ยกินเท่าเดิมครับ ทุกอย่างเนี่ยก็กินเหมือนเดิมหมดอ่ะไม่มีปัญหาเลยนะครับ กินเท่าเดิมเพิ่มเติมคือผอมลง นี่คือหลักการนะครับ intermittent fasting เนี่ยเขาก็จะมี 2 ช่วง นะครับช่วงหยุดทานกับช่วงทานนะฮะช่วงที่หยุดทานเนี่ยมันก็จะ burn fat แต่ช่วงทานเนี่ยเขาก็จะ burn อาหารที่เรากินไปยิ่งเรามีช่วงหยุดทานนานเท่าไหร่นะครับความอ้วนของเราก็จะยิ่งลดลงเท่านั้นนั่นเองครับนี่คือสุดยอดเลยนะครับต่อมาครับ ketogenic diet เนี่ยจะควบคุมฮอร์โมนได้อยู่ตัวหนึ่งนั่นก็คือฮอร์โมนอินซูลินนะครับรวมทั้ง IF ด้วยจะควบคุมฮอร์โมนตัวนี้ได้ดีมากๆและฮอร์โมนตัวนี้ครับเป็นเขาเรียกว่าปีศาจร้ายเลยเป็นหัวหน้าโจรอะไรที่เป็นเลวร้ายมากอินซูลินจัดมาให้หมดถ้าอินซูลินในร่างกายท่านสูงนะพุงท่านจะใหญ่ ความดันท่านจะขึ้นไขมันท่านจะขึ้นอารมณ์ท่านจะเสียท่านจะหิวง่ายเสี่ยงโรคหัวใจความจำแย่เนี่ยครับข้อเสียของอินซูลินเพราะฉะนั้นเราจะต้องลดลงมาเท่าที่เป็นไปได้และจะลดได้ยังไงอ่ะก็ ketogenic diet แล้วก็ IF นั่นเองครับมาดูเทคนิคการกินเพื่อทำให้อินซูลินลดลงกันนะครับ ง่ายมากเลยครับเทคนิคการกินเพื่อลดอินซูลินนะครับคาร์โบไฮเดรตต้องต่ำหรือแป้งนั่นเองครับถ้าเราไม่มีแป้งและน้ำตาลเข้าไปในร่างกายคาร์โบไฮเดรตมันจะต่ำมากๆน้ำตาลมันจะต่ำมากๆเขาก็ไม่รู้จะเผาน้ำตาลยังไงอินซูลินจะไม่ออกมาอินซูลินจะออกมาก็ต่อเมื่อร่างกายน้ำตาลสูงมากๆใช่ไหมครับโปรตีนกินพอประมาณพอสมควรให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและกิน good fat หรือไขมันดีเยอะๆครับนะครับเปอร์เซ็นต์ก็คือ 65% ของพลังงานทั้งหมดให้เป็นไขมัน 25% เป็นโปรตีนและ 5% เป็นคาร์โบไฮเดรตนั่นเองครับอย่างนี้เรียกว่า keto diet ฟังดูยากนะแต่บอกเลยไม่ยากนะครับสบายง่ายๆนะครับ คือคนที่ทำตามเนี่ย happy มาเยอะแล้วแล้วก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับส่วน IF กินให้ถี่น้อยลงนะครับมีช่วง fast มีช่วง feed นะฮะ fast ก็คือหยุดทานอย่างน้อยแนะนำมากกว่า 12 ชั่วโมงนะครับจะ 12 14 16 18 20 ชั่วโมงโอเคนะครับแล้วก็เหลือช่วงกินนิดหน่อยนั่นเองนะครับเมื่อไหร่เกิด keto diet บวก IF อินซูลินท่านจะลดลงแบบสุดๆครับนั่นจะทำให้ท่านมี healthy life บวก weight loss ก็คือสุขภาพดีตามด้วยน้ำหนักลดลงไปตลอดชีวิตนะครับ แบบนี้ครับเป็นไงครับง่ายๆนะครับ ketogenic ง่ายๆนะครับและท่านใดสนใจที่นะครับจะศึกษาเรื่อง ketogenic ผมมีคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับ ketogenic diet นะครับซึ่งจะลงลึกแล้วก็จริงๆแล้วมันง่ายมากๆเลยนะฮะถ้าท่านทำตามที่ผมบอกอ่ะรับรองนะครับ3โล5โลนะครับถ้าท่านอ้วนอยู่แล้วนะใน1เดือนเนี่ยแป๊บเดียวนะครับถ้าสนใจก็ลองติดต่อตามลิงก์ด้านล่างครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับถ้าหมดช่วงนี้ไปเนี่ยราคาจะขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับคราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับเรื่องของ Basic Ketogenic นะครับใครอยากเริ่มทานคีโตนะครับก็ง่ายๆดังนี้นะครับ1ก็คือลดคาร์โบไฮเดรตให้ต่ำลงนะครับเท่าที่เป็นไปได้ทานได้ 5% นะครับของ พลังงานทั้งหมดที่ต้องได้รับต่อวันเนาะแล้วก็เรื่องของโปรตีนนะครับกินให้พอดี ส่วนไขมันอย่างน้อยต้อง 65% ต่อวันนั่นเองครับ ก็จะทำให้ร่างกายของท่านเปลี่ยนเป็น fat burning นะครับก็คือเปลี่ยนเป็นการเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงานแทนนะครับข้อดีของ ketogenic ก็คือจะทำให้อินซูลินในร่างกายต่ำลงนะครับเพราะว่าอินซูลินเนี่ยเป็นตัวร้ายที่ทำให้เกิดโรคอ้วนโรคเบาหวานไขมันความดันความเครียดความจำเสื่อมแก่เร็วนะครับถ้าเราลดฮอร์โมนตัวนี้ได้จะสุดยอดมากๆยังไม่พอครับถ้าเกิดเราทำ intermittent fasting หรือการทานสลับหยุดทานมีช่วงหยุดทานนานมากกว่า12ชั่วโมงในแต่ละวัน แบบนี้ครับมันจะยิ่งช่วยเผาผลาญไขมันและลดปริมาณอินซูลินในร่างกายของท่านให้ลดลงแบบนี้ท่านจะยิ่งสุขภาพดีมากขึ้นกว่าเดิมครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานก็จะดีขึ้นไขมันจะดีขึ้นความดันจะดีขึ้นอารมณ์จะดีขึ้นมีแรงมากขึ้น คือมันง่ายแล้วมัน perfect นะครับและถ้าเกิดท่านชอบออกกำลังกายด้วยท่านก็จะยิ่งแข็งแรงเลยถ้าท่านไม่ยอมออกกำลังกายแต่ทานแค่ ketogenic diet กับ ทำ IF เนี่ยน้ำหนักท่านก็ลดแล้วนะแต่ถ้าท่านออกกำลังกายเนี่ยยิ่งสุดยอดเข้าไปใหญ่นะครับอันนี้ก็คือหลักการง่ายๆของ Ketogenic Diet นั่นเองครับและถ้าอยากทำ Ketogenic Diet ได้ดีต้องบวก IF ด้วยนั่นเองครับและถ้าใครอยากจะมา ลงลึกเรื่องของ IF เรื่องของ Ketogenic Diet นะครับก็สามารถลงสมัครเรียนคอร์ส Ketogenic Diet for New Life ได้นะครับช่วงนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นราคาพิเศษอยู่และถ้าหมดช่วงโปรนี้ไปมันก็คงจะขึ้นราคาไปเหมือนเดิมครับโอเคครับง่ายๆครับสำหรับ Ketogenic Diet ครับใครอยากเข้าเผ่าคีโตแบบสบายๆไม่ต้องเครียดแคลอรี่ไม่ต้องนับผอมสุขภาพดีแล้วมาเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท๊อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า70ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ